สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนจะมาบอกเทคนิคการทำให้รากของตอแก้วมังกรนะคะ ที่เราเป็นไม้กราฟนำเข้านะคะ ทำให้ตอแก้วมังกรเนี่ยมีรากใหม่ออกได้เร็วขึ้นนะคะ มีวิธียังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องแคคตัสสวนอุ่นดินไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นยิมโนมัลติคัลเลอร์นะคะ เป็นยิมโนมัลติคัลเลอร์ที่เป็นไม้กราฟนำเข้านะคะ ตัวนี้ครั้งที่แล้วนะคะ เป็นล็อตที่แล้วล็อตล่าสุดที่ฝนนำเข้ามาแล้วฝนก็คือขายไปหมดแล้ว เหลืออยู่แค่เหลือเอาไว้ทำพันธุ์แค่ไม่กี่ต้นนะคะ หรือว่าต้นที่มีตำหนิอย่างนี้นะคะ ฝนก็จะเก็บเอาไว้ เอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ ไม่ได้ขายเนาะ คัดแต่ต้นสวยๆนะคะ ขายให้กับลูกค้าไป ทีนี้นะคะ พอเราต้นไหนที่มันเราจะเก็บไว้นะคะ ฝนก็จะนำมาปลูกแบบนี้เลยนะคะ ปลูกใส่กระถางแบบนี้เลย หนึ่งกระถางเนี่ยฝนก็ใส่ไปสามต้นเลยนะคะ ตอแก้วมังกรนะคะ ข้อดีของเขาก็คือเป็นตอที่หาอาหารได้เก่งนะคะ หาอาหารได้เก่งกว่าตอสามเหลี่ยมค่ะ แต่ว่าเขาไม่ชอบความชื้นเท่ากับตอสามเหลี่ยมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราปลูกในกระถางนะคะ เราไม่จำเป็นต้องหล่อน้ำนะคะ นี่นะคะ คือตอแก้วมังกรนะคะ เขาจะไม่สามารถทนความชื้นหรือว่าทนทนน้ำขังนะคะ ได้เท่ากับตอสามเหลี่ยมนะคะ ฉะนั้นต้นตอแก้วมังกรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเอามาทำเป็นตอกราฟนะคะ เราปลูกลงดินแล้วเราไม่ต้องแช่น้ำนะคะ ไม่ต้องเอากระถางไปแช่น้ำไว้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ตอของเขาเน่าได้ค่ะ ตัวนี้นะคะนี่นะคะ มันมีตำหนิแบบนี้นะคะ ฝนก็เลยไม่ได้ขายให้กับลูกค้านะ ก็เก็บมาทำพันธุ์เอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ วิธีที่เราได้วิธีที่เราได้ไม้กราฟจากจีนมานะคะ เป็นไม้นำเข้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะใช้เป็นตอแก้วมังกรนะคะ ในการที่จะกราฟนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงบ้านเรานะคะ ถ้าเราจะตัดแต่งรากแล้วเอาลงปลูกเลยแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะช้าค่ะ บางทีนะคะ รากเขาก็ไม่ออกเนื่องจากว่าเขาเกิดอาการน็อกมานะคะ หมายถึงว่าเกิดอาการชะงักการเจริญเติบโตเนื่องจากการขนส่งนะคะ คือไม่ได้รับแสงไม่ได้รับน้ำอาหารอะไรเลยนะคะ เป็นเวลาประมาณสิบวันอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการน็อกนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เราถ้าเรานำปลูกอย่างนั้นเลย บางต้นที่แข็งแรงเขาก็จะสามารถออกรากใหม่ได้ ไม่มีปัญหานะคะ แต่อาจจะช้าหน่อย แต่บางราก แต่บางต้นนะคะ เขาไม่สามารถออกรากใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาชะงักไปแล้วนะคะ แล้วพอเราเอาไปปลูกนะคะ เขาก็ไม่แตกรากใหม่ แล้วก็จะค่อยๆเน่านะคะ ค่อยๆเน่าลามขึ้นมาจากข้างล่างอย่างนี้เลยค่ะ เน่าเหลืองขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะลามมาจนถึงหัวไม้ เราก็ต้องนำไม้นะคะ มาตัดลง มาเอาลงล่อรากอย่างนี้นะคะ แต่วิธีนะคะ ฝนมีวิธีที่จะมาบอกนะคะว่าควรทำยังไงนะคะ ที่จะทำให้รากใหม่ออกได้เร็วขึ้น ถึงแม้ว่าต้นเขานะคะ จะชะงักนะ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีที่ฝนใช้นะคะ คือฝนจะตัดออกหมดอย่างนี้เลยนะคะ คือตัดต้นเขาออกให้หมดเลย ตัดหมาย หมายถึงว่าตัด ตัดรากอะค่ะ ฝนจะตัดรากของเขานะคะ ที่ ที่เป็นรากเก่าจากจีนที่เขาล่อรากมาแล้วนะคะ ตัดออกหมดเลยนะคะ ให้มันเป็นเหมือนกับตอใหม่อย่างนี้เลยนะคะ พอตัดออกมาแล้วเนี่ย เขาจะเป็นแผลสดนะคะ เราก็ทิ้งเอาไว้ให้แผลแห้ง ถ้าใครมีผงอลูมิเนียม มีผงเร่งรากเจลเร่งรากปูนแดงอะไรก็ทาเข้าไปนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นเนี่ยก็ทิ้งเอาไว้ให้แผลแห้งนะคะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ รากเขาก็จะออกแบบนี้แหละค่ะ พอเห็นว่ารากเขาเริ่มออกนะคะ เราก็สามารถนำลงปลูกได้เลย แบบนี้นะคะ เราก็จะมั่นใจได้เลยค่ะว่า ยังไงยังไงเนี่ย ตอแก้วมังกรที่เป็นไม้กราฟที่เรานำเข้ามานะคะ ยังไงก็รอดแน่นอนค่ะ แล้วเขาก็ยังอยู่กับเราได้อีกเป็นปีๆเลยนะคะ ยังเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับเราได้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ในการทำให้ตอแก้วมังกรนะคะ หรือว่าไม้กราฟที่นำเข้ามาจากจีนเนี่ย สามารถออกรากใหม่ได้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้นะคะ ไปทำกันดูได้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ผิดหวังจากการเอ่อ เพื่อที่เรานะคะ จะได้ไม่ผิดหวังจากการซื้อไม้นะคะ จะได้ไม่เสียใจที่ไม้ที่เราชอบเนี่ยกลับดาวไปนะ ทีนี้นะคะ ก็ถือว่า เอ่อ ฝนก็หวังว่านะคะ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยฝากติดตามคลิปต่อไปของฝนด้วยนะคะ กับแคคตัสสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ